โอ้ ช่วงเนี้ย แดดอย่างร้อนอ่ะ
โอ้มันเข้าหน้าร้อนแล้วครับนัท
ผมซื้อรถใหม่มาคันหนึ่ง
อ่า
ดีอยาก ได้แบบ ติดฟิล์มให้มันเท่ๆคูลๆนั่นนะอุ้ย
โอ้โหถ้าเรื่องนี้แหละผมเนี่ยเชี่ยวชาญเลยบอกตรงๆช่วงนี้กำลังเข้าดูเรื่องสินค้าใหม่ๆของ 3M อยู่
เหรอ
ใช่เขามีสินค้าใหม่ทั้ง2ตัว
อ
นะครับมีตัว 3M นะครับเซรามิกนะครับ
ืม ครับผม
ตัวนั้นก็เป็นฟิล์มตัวหนึ่ง
อืม
น่าสนใจนะ
อืม
อีกตัวหนึ่งก็เป็น Crystalline
สั้นลาย
ใช่เขามี2ตัว2ตระกูล
อืม
คือ2ตัวนี้เนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ผมว่าหลายๆอย่างมันน่าจะตอบโจทย์นะอาร์ตนะแต่ผมก็กำลังมองหาอยู่เหมือนกัน
อืม ข้อมูลเยอะนะเนี่ยคุณ
เยอะ
อ่า
แล้วสะดวกวันไหนวันนี้สะดวกไปติดไหม
มันไม่สะดวกอะไม่สะดวกไม่สะดวก
ไม่ที่จะพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาเราหาที่ช็อปติดตั้งของ
ไม่ว่างไม่ว่าง
3M เนี่ย
ยังไงยังไง
มันสะดวกง่ายมากเลยนะคลิกในมือถือนิดเดียวเอง
ไหนขอดู
นะครับเนี่ยเห็นไหมเราคลิกปุ๊บ search 3M Auto Film นะ
อ่ะ อ่ะ
พอมันขึ้นมาปุ๊บก็เข้าไปค้นหาเลยตัวแทนจำหน่ายไปดูที่ Exclusive Shop แค่นี้ก็เห็นแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าช็อปที่มันอยู่ ง่ายใกล้บ้านนำทางไปได้เลยผมก็จะติดภายในวันสองวันนี้นะ
โอ้ยยังไม่สะดวกฮะยังไม่สะดวกฮะ มีธุระมีธุระ
สะดวกวันไหนก็ไปแล้วกันนะ
เออมีธุระมีธุระ
ได้ครับ
โอเคโอเค อ้าว เป็นยังไงจ๊ะ
เฮ้ย ฮ้อน
ฮะ
หนูร้อนค่ะ พี่ช่วยทำอะไรให้มันแบบ เย็นๆหน่อยได้ไหมอ่ะมันร้อน
ทำอะไรดีอ่ะ
เปลี่ยนแอร์เลยเปลี่ยนแอร์
อุ้ย เปลี่ยนแอร์มันแพงอะดิ
ก็มันร้อนอะค่ะ
เอางี้ ไปติดฟิล์มเดี๋ยวติดฟิล์มใหม่ทั้งคันเลย
หนูอยากได้แบบสว่างสว่างแต่ว่ากันความร้อนอ่ะ
อืม
มันร้อนอ่ะ
โอเคโอเคโอเคจ้ะเดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวพาไปไปจ้ะไปจ้ะ
วันนี้อากาศดีนะเราเอง
ค่ะว่าไงคะคุณ
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อะไรอีกอะคะเนี่ยรู้เลยเนี่ยมาแนวเนี้ยรู้เลย
ขอ pocket money นิดนึงอยากติดฟิล์มอ่ะมันจำเป็นจริงๆนะ
ฟิล์มอะไรป๊า
ฟิล์ม 3M ไปหาข้อมูลมาแล้ว
ยังไงคะฟิล์มเก่ารถเรามันก็ยังใช้ได้อยู่
ครับก็ โอ้มันเลย 3-4 ปีมาแล้วเมืองไทยมันเมืองร้อนอ่ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผิวพรรณต่างๆของเธอเนี่ย
เนี่ยป๊าก็
ต้องแสง UV เนี่ยทำ
เอาแบบว่า จุดที่เมียชอบมาแบบอย่างเงี้ย
น่ชอบใช่ไหมถึงแสง UV เมื่อกี้พูดค้างไว้
เนี่ยรู้เลยว่าห่วงกระเป๋าใช่ไหมคะ
ผิวสวยไม่เป็นไรเลยแสงมันทะลุมาไม่ได้นะ
อ่าค่ะ
ยังไม่หมดนะทัศนวิสัยก็ดีเยี่ยมด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสีฟิล์ม
อืม
เนี่ยอยากติดสีเข้มๆมาได้ไหมขอเข้ม
นี่ แน่ใจนะคะ
ๆมันเท่นะ
สีเข้มๆนี่จะแอบเอาไปรับกิ๊กหรือเปล่าป๊า
เนี่ยคิดอย่างนี้อีกแล้วเอาอย่างนี้
อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้นะคะป๊า
มันมีหลายเฉดฟิล์มมันมีหลายเฉดทุกที่แหละเดี๋ยวไปเลือกได้ นะ
ที่ไหนคะที่ไหนคะเนี่ย
ที่ 3M Shop เลย
แน่ใจนะคะป๊าแพงไหมบอกก่อนแพงหรือเปล่า
Exclusive Shop มี มันก็ประมาณนึงราคามันไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วเปลี่ยนมาทีมันใช้กันนานเขามีรับประกันด้วยตั้ง7 ปี
อ่ะโอเคได้
ไม่เชื่อเดี๋ยวไปฟังช่างเดี๋ยวหาว่าโม้
ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะคะป๊ายังไม่ตัดสินใจนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ น่า นี่ไงเรามาตามแผนที่ GPS นิดเดียวเอง เราก็มาถึง 3M Exclusive Shop แล้ว หาไม่ยากนะมาง่ายมากเลยครับผม
มาง่ายนะคุณเนาะ อ๋อ
ปึ๊บ จอดรถ เดี๋ยวเราไปลงไปดูเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกันดีกว่านะ
ถึงแล้วจ้า นี่เป็นไงเนี่ยโอ้โห
ใหญ่มาก
3M Auto Film นะ โอ้โห เป็นศูนย์มาตรฐานนี่ เป็นไง สุดยอดอยู่แล้ว
ไปเลือกฟิล์มกันเลยป่ะ
แน่นอน ไป เชิญจ้า
ไปเลือกฟิล์มกันเลย
ใช่ นี่ แม่อันนี้ไหมอันนี้ไหมนี่
เอาแบบใสๆนะ
อันนี้เลยนี่เลย เฮ้ย คนนั้นมันหน้าคุณนะ
ฟิล์มตัวไหนเนี่ยเธอ
เอาไปทึบหน่อยก็ดีนะป้าดู
ทึบๆเหรอ นี่ไงตัวนี้เดี๋ยวปุ๊บ เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีครับอาจารย์มาไงมาไง
เดี๋ยว มาไงอะเราอะ
มา อืม
อ๋
อืมอืม
อ เข้าใจได้
อืมอืมอืม
ครับ
เออเออ
น้องอะไรอะเดี๋ยวเรียกมิดเดี๋ยวเรียกผิด
อืม
เรียกเธอก่อนนะ
เรียกเธอ
โอเค เฮ้ยนี่ไหนบอกว่าจะมาพร้อมกันพอดีผมผ่านมาแถวนี้ก็เลยแวะมาดูปรากฏว่าชอบตัวนี้ตัดสินใจเลยผมจะเอาตัว Ceramic Ultra Clear เนี่ยใช่ผมจะติดวันนี้เลยแล้ว
อ๋อ เซรามิกนะ ตอนแรกผมก็อยากได้เว้ยเซรามิกอะแต่
ยังไงนะอาร์ต
เขาไม่ชอบนั่น
อ๋อ
เขาอยากได้เป็นแบบ Crystalline กล้าท้าแดดเขาบอกว่ากัน UV กันอินฟราเรด
เหรอ
เจ๋งๆหน่อย99.99 นั่น
รถสปอร์ตนะเราชอบแบบใสเหรอ
มันเหมาะกับรถนะตอนแรกผมอยากได้มืด
เข้าใจ บุคลิกอย่างเราก็ต้องมืด
ดู ตาม
ๆนะแ
อยากได้ใสๆไง
สดงความเป็นเจ้าของใสๆให้เห็นหน้ากันไปเลย
เราไปดูกันไหมนี่เราเลือก
ไม่นานวันนี้
อันนี้มาแล้วนี
ใช่ครั่บผมคุยกับช่างไว้แล้วเดี๋ยวผมเอารถเข้าติดวันนี้เลยพี่อาร์ตติดเลยไหม
เราเลือกมาแล้วเนี่ย เฮ้ยติดเลยสิโถดับนี้
เพราะเดี๋ยวจะได้นั่ง คุยกันระหว่างนี้ให้ช่างมาคุยเรื่องรายละเอียดว่าแต่ละตัวมันดียังไง
ว่ามันเป็นยังไงเนาะเฮ้ย
ใช่ ไปคุยกัน
ไปคุยกันเลยอ่ะ
ทำไมฟิล์ม 3M Ceramic Ultra Clear จึง clear cut ชัดเจน วิสัยทัศน์ชัดเจน ภาพคมชัด clear cut ชัดเจน เข้มแค่ไหนก็เคลียร์ เคลียร์ชัดทุกสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ตัดรังสีอินฟราเรดได้สูงสุดถึง 95% ตัดรังสี UV ได้ถึง 99% ฟิล์มโทนสีเทาฟ้าช่วยลดแสงจ้าได้สูงสุดถึง 93% 3M Crystalline แสงส่องผ่านได้ดี ทัศนวิสัยชัดเจน ลดเงาสะท้อนกวนใจภายในห้องโดยสาร ไม่กวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์สื่อสารได้ทุกอุปกรณ์ ฟิล์มสวยใสไร้สนิมกวนใจ เหนือชั้นด้วยการสะท้อนความร้อนในมุมแสงตกกระทบที่ร้อนที่สุด ฟิล์มกรองแสงที่ล้ำด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง เพิ่มมิติของการใช้รถยนต์ของคุณให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
เสร็จแล้วรถผมเสร็จเรียบร้อยโอ้
นี่ ของผมก็เสร็จแล้วคุณกาย
ย เมื่อกี้ลองเข้าไปนั่งข้างในแล้วครับผมถูกใจมากเลยครับ
เป็นไง ของผมนี่
อ่า
Crystalline นะ
อืม
ทัศนวิสัยดีปกป้อง
ครับ
UV นะแล้วก็แสง รบกวนจากภายนอกแสงอันตรายรบกวนจากภายนอกได้ดีมากเลยชอบไหมจ๊ะ
อืม
ชอบมาก
เอ้ยนี่เป็นไงชอบแล้ว
แสดงว่าพี่อาร์ตได้ฟิล์มที่ตอบโจทย์ในสิ่งที่อยากได้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ถูกต้องครับผม
นี่ส่วนของผมนะครับ
คุณของคุณอะไรฮะ
Ceramic Ultra Clear ครับ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยได้อย่างที่ผมอยากได้ทุกอย่างแล้วเป็นสิ่งที่ผมบอกภรรยาไปแล้ว
ยังไง
ว่าจุดเด่นมันคืออะไรเป็นยังไงครับอนุมัติไหมครับบอส
อ๋อ โอ้
นะครับผม
ย
นะครับอนุมัตินะสบายใจแล้วใช่
happy
happy ครับบ้านผม happy แล้วครับผม
happy ทุกคนนะฮะนะ เป็นไงบ้างครับ
ก็รอไม่นานนะแป๊บเดียวติดฟิล์มเสร็จ
นะ โหศูนย์มาตรฐานมากเลยนะ
ใช่ครับผม
มีห้องรับรองอย่างดีสบายใจ
ใช่
นะฮะ
ติดฟิล์มที่ 3M เนี่ย รับประกัน7 ปี
โหประกันนานเหมือนกันนะ
ยาวๆไปเลยครับผม
โอ้โหสบายเลยนี่ยาวๆเลยนะ7
ใช่
ปีเนี่ย
ใช่
โอ้
แล้วถ้าอยากจะแนะนำต่อนะบอกใครนะก็อย่างที่บอกเข้าไปดูได้รายละเอียดได้ที่ 3M Auto Film
ครับผม ผ่าน 3M Auto Film นะ
หา search ดูได้เลยฮะทุกช่องทางครับมีหมดเลยครับ
search ได้เลย ว้าว
ครับผมทั้งเว็บไซต์ Facebook เขามีหมดฮะ
โอเค
ช็อปใกล้บ้านมีทุกสาขาทั่วประเทศหาดูได้
สุดยอดนะฮะ
ใช่
ว้าว
แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อพี่อาร์ตติดฟิล์มแล้วไปหาแดดลองส่องกันหน่อยไหม
บ๊ายบายไปแล้วไป
เฮ้ย
<laughs> ไป
ไปเดี๋ยวเชิญครับผมเดี๋ยวผมเปิดประตูให้วันนี้โอ้โห
<laughs> แม
เชิญครับผมเชิญครับผมโอ้
่